สวัสดีค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ แต่เช้านะคะ วันนี้จะถ่ายกิจวัตรประจำวันของแม่อ้อยนะคะ ว่าน้องรันไม่อยู่น้องรันไปโรงเรียน ให้เบิ่งเด้ออายุสี่สิบสองปี คุณนะ จะเป็นงอก งอกประจานนะคะ เนี่ย งอกประจานค่ะ ประจานว่าเราแก่แล้วประกาศให้โลกรู้นะคะ โอ้โห สี่สิบสอง ดูสิเนี่ย ประกาศให้โลกรู้ไปเลยจ้า โอ้โห เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่แม่อ้อยไม่ค่อยชอบทำผม เพราะว่า เพราะว่าแม่อ้อยเฮ็ดเวียกเมิดมือค่ะ อันนี้ไม่ใช่รองพื้นนะคะ ครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดจ้า คือแม่อ้อยแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ แต่ว่า ก็พอ นิดนึงค่ะ นิดนึง ชอบแบบ มีอะไรบ้างนิดนึง แต่ไม่เยอะ นั่นเป็นปิงแล้วนะ ไม่แต่งเยอะนะคะ เพื่อนๆ แบบ วันนี้เป็นวันทำงานก็จะมีนิดนึงค่ะ แต่ในคลิปที่ผ่านมาส่วนมากจะเป็นหน้าสดนะคะ อันนี้ขอบตาจะดำมาก ไม่มีไม่ได้ใส่รองพื้น ไม่เยอะค่ะ พอแบบไปวัดไปวาได้ค่ะ ไม่ ไม่ได้เน้นหนาหรืออะไรนะคะ เพราะว่า ตาแม่อ้อยก็จะไม่ค่อยทาเพราะดำอยู่แล้ว รองพื้นก็ไม่ใช้เพราะว่า ไม่ชอบหน้าหนานะคะ ไม่ชอบหนา เดี๋ยวเรามาเติมลิปกัน เรียบร้อย บ๊ายบาย